และสำหรับใครที่กำลังฝันอยากขับรถสปอร์ตคูเป้สุดหรูในราคาสุดพิเศษนะคะ คันนี้เลยค่ะกับ C หนึ่งแปดศูนย์ Coupe AMG ค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ มาในสีขาวเบาะแดงนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าสีนี้เนี่ยเป็นสียอดนิยม แล้วก็สียอดฮิตมากๆสำหรับรถคูเป้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ มาพร้อมกับ Body Part AMG รอบคันเลยค่ะล้อแม็ก AMG ขนาด สิบแปด นิ้วนะคะสำหรับภายในนะคะเบาะเนี่ยนะคะ มาในเบาะดีไซน์สปอร์ตสี Cranberry Red ค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ และจะบอกว่าเบาะนะคะยังดูใหม่มากๆเลยค่ะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยไมล์น้อยมากๆนะคะ คันนี้นะคะยังมีกล้องถอยหลังอีกด้วยค่ะ ด้านบนเนี่ยหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะคะ ช่วยให้รถเนี่ยดูโปร่งดูโล่งเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะยังเป็นเครื่องเสียง Harman อีกด้วยค่ะ ซึ่งเป็นเครื่องเสียงเนี่ยที่เทียบเท่ากับ Burmester ในปัจจุบันเลยค่ะ สามารถรับชมคลิปเต็มๆของรถคันนี้ได้ที่ YouTube NK Channel นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยค่ะ เราไปรับชมคลิปเต็มกันเลยค่ะ